ปั่นที่ให้เห็นทุกคนมั่งนี่ เตรียมหลุมก่อน เตรียมหลุมนี้ก่อน โอ้มันคือถึงเถอะ นี่เท่าไหร่ โอ้มันจะใหม่กว่าหรอวะ
อืม
พอมันจะใหม่ทำบ่ได้
เอาแกบมาโห้ยว่างไว้
นะ
อืมเอาแกบมาโห้ยไว้
แกมาห้องพื้นก่อนว่า
ฮะ
เอา หินก่อนเถอะ โอ้ หินมันแฉะเนาะ
อืม
ดินแฉะ ดินแฉะมันจะ ก่อไฟติดไหมนี่
อืม
ไม่ติดก็ลองดูลองดู ติดไม่ติดก็ลองเบิ้งลองเบิ้งเนาะ
อืม ระวังเกาะหลังคา
อยู่ไหมเนาะลูกเอ้ย
ฮึ
สูงว่ะ อันนี้สูงสูงว่ะ
นู่นน่ะก้อนใหญ่ๆนั่นทำไมไม่เอาลง
พอแล้ว แค่นี้พอแล้ว พอแล้ว
ควันมัน มาหรือเปล่าขยับอีกหน่อยเป็นไร
ติดไหมบอก อะไร
เอามั่งนี่นิดนึง เออพอ นั่นนะ
นะ ไม่ได้ใช่ไหม ดวง
นี่เอาฟังเหนียวห้องทางนี้นี่ นี่ห้อง นี่ มันตำไม้ไฟมันดังบ่ค่อยติดดิ เออ ห้องอีก หนูก่อนกันใหญ่แล้วนะ
แล้วเอาละนี่แหละ คนนี้รู้
จริงๆแม่ว่าน่าจะเอาสูงสักขืบหนึ่ง พอก็บอกโกยดินเละมันออกให้มันเละคือกันเบิดบ่ข้างใต้
อืมอืม
เออนั่นแหละง่ายๆเงี้ยแหละดีละ
อมอย่างนี้ ลองดูเห็นตรงที่ว่างฟืนเนี่ย เห็นตรงที่ใส่ฟืน จะออกแชะไปหน่อยนะ ไม่แชะแชะ นี่ ต้องเอาใส่อย่างนี้นี่ ยัดลงไปในหนีนอกล่ะ
ค่ะ
อึ๊บ นี่เข้าไป สวย หมดแชะมาหน่อยหนึ่ง แชะแชะ น้ำมันถ่วม สิติดป่ะ มือ จะติดหรือเปล่าไฟ ฟืนฟืนไฟไฟ ติดไหม ผมจะยาวๆ ฝืนไปที่มันยาวๆก่อน ฝืนไปเงานี่ ฝืนไปยาวๆ
อ้าวปลาแม่หายไปไหนละ
ตาไปเที่ยว ลานไปเที่ยว
ปลาไม่หายว่ะ
จะไม่หายเพราะน้ำมัน ล้น ขอบสระไปหมดเนาะ ล้นไปหมดแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่แหละ แต่กล่องสิได้กินขนมหลายกว่าหมู่แน่แต่กล่อง
หืม
กล่อง
หืม ใส่ไม้หมดเลยบอกพ่อ
ใส่จนเต็มแล้วแหละ
เฮ้ย
ใส่จนเต็ม เต้าลงดิ
เต็มถัง ค่ะมีคนอยากเข้ากล้อง มีคนอยากเข้ากล้อง
อย่า ไปไกลเลย
อืมไปครึ่งถังแล้ว เก็บเต็มแล้ว
อัดไปจนเต็มเลย ไปจะเต็ม เต็มแล้วนี่ วางไปเลย โอ้เดินไปเดินมาเป็น เป็นน้ำแฉะเลยทีนี้
<laughs> ตะคริวกินแหละ
นี่ เดี๋ยวทีนี้ทำเป็นฟืน อันนี้ก็พอละ
ปิดไม่ได้ อืมแค่นี้ก็ต้องไปหาสลัก
จำไม่ได้ นี่ไง นี่ไงเด็กเสร็จ
อ๋อ
เอาเนี่ย โอ้ มันก็เล่นไปทั่ว อ่ะ เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ปู เรียบร้อยเลยครับ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เต็มแล้ว เดี๋ยวติดไฟก่อนครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดจามด้วยครับดื้อ